ป.เจริญนำโชคนะครับ ป.เจริญนำโชค
ฐานเล็กๆ
ทางให้ทำหาเรื่องเลยเด้อเดี๋ยวมันต่ำมามันเสียเสียตกดอน เดี๋ยวไว้40ครับเผาหนาๆเด้อ เผาหนาๆ ดูเหลี่ยมดูลายแล้วพายดำต้องหาซ่อมให้ได้นะ
เปิดควัน
ควันยังติดแต่ครับการว่างหางว่างได้ดีแล้วนะครับ แต่บางควันยังหนาๆอยู่นะครับ
หางดี
คอยโยกคอยลดระดับเบาๆครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ เบาได้เบิ่งองศานำ100ผ่าน ครับควันติดออกมาบางๆ ทางไฟดำกับหาเหลี่ยมหาลาย หาซ่องหาปองไว้ เหลี่ยมซ้ายฝั่งนี้ก็สิลองเบิ่งเหลี่ยมขวา เบิ่งกันไปเรื่อยๆความเบามีนะครับเมตดีเบาดี องศาคือตัวแปร ครับเหนือก้อนขาวกดเท่าขึ้นไปนะครับ มีโอกาสบังไหมนี่ ครับมีโอกาสบังคือกันนะครับ ทำบ่บังดอก ครับให้ความสนใจเด้อพี่น้องตอนนี้ได้150นะครับ เพื่อโตกับมาหาหมองหัวขาวแจ้ง
นี่คือป.
ปองไหนเนาะ
เจริญนำโชคนะครับ
ให้ดับเบิ้งกันนะหาปองไว้กันนะ
ย่างไป
นี่ยางออกทางใส่ซ้ายจังน้อยหนึ่ง ทำงานสิล้นๆแห่งได้อยู่ดอก แต่ก็สิลองเบิ่งคือกัน
ขี้ดินหลายเข้าตา
ออกไปก่อนนะ
ฟ้าพื้นเดียวนะครับ หลักก็จะเป็นป่าขาวปุยปุย พี่น้องมองหัวก่อนสงบตั้งไว้เด้อ
กำลังในตอนนี้200ผ่านไป
200ผ่านไป
ครับให้ความสนใจเด้อพี่น้องเด้อ ครับฟังนี่ผมมีเรื่องไปเลย เอาบังให้ความเท้าหน่อยเด้อไพ่ดำ
ผู้โพนะครับเขาเมฆได้ซื้อบ่
ที่ตะเกียบด้านซ้ายเด้อก็ยังไม่เบาอยู่นะพี่น้องในรุ่นทั้งสองกันสองฝ่ายนะครับ
เดี๋ยวรอ
ครับหลุดออกมาแล้วนะครับหลุดจากก้อนเท้าหน่อยๆเดี๋ยวมันสิปัญหาเท้าพักดำๆที่มันเป็นสีหนาๆกว่ามูนะครับ250ผ่าน
เดี๋ยวมันจะออกมามองแจ้งๆนะครับ
ครับเบิ่งเด้อนะครับพี่น้องให้ความสนใจนะครับ ไอ้ดำกะ ที่พี่น้องเบิ่งน้ำ ในขาวแจ้ง ขาวแจ้งที่อยู่เหนือพักดำนะครับ70ผ่าน เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ฝั่งนี้ผมมีฟองเลยได้ไพ่ดำเด้อ
ผมเป็นหยังฝ่านวลนะครับก่อนจะลดจากฝ่านวลก่อนลงมาเป็นหาฝ่าแจ้งๆพี่น้องเบิ่งเส้นขาวไว้
ครับพี่น้องกระทาจ้อง จ้องพื้นขาวไว้นะครับ เอาต่อเลย
เส้นขาวที่เป็นเส้นขาวสุดเตอร์มันจะเบียดลงทางขวาเราที่ก้อนเนี่ยอีกตัว ตรงขาวก็เส้นขาวนั่น มันจะลงมาตรงกลาง
รู้นั่นเลย
310วิผ่าน
พี่น้องเบิ่งเส้นขาวอีกเส้นหนึ่งสั้นๆเลย นะ ก่อนจะหลุดตามลงมาเป็นฝ่าพื้นสีทองๆนะครับ
20ผ่าน
ตามอีกเส้นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ คอยโยกคอยเคลื่อนลดระดับลงมานะครับ ฝ่าขาวนวลๆนะครับ ตามลงมาเพิ่ม335
ครับ
335
335คะแนน